โอ้ นี่ครับพี่น้องนี่ โอ้ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ แล้วก็ต้องได้เอานะครับพี่น้อง ประมาณ 2 ลอดขอนไม้นะครับ จะรอดปลอดภัยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากท่าฟ้าท่าฝนมาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง ไปหาเห็ดผึ้งแดงบ่ เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันนะครับว่าจะมีบ่ครับ ไปครับพี่น้อง อ๋อ พี่น้อง มาหาเห็ดนำกัน เบิ่งสาวๆ เพิ่นได้บ่ครับพี่น้องเบิ่งเนาะ ใช่แหละ คือว่าเห็ดเฒ่าเห็ดดอก คือว่าเห็ดเฒ่าซะ เฮ้ย คือว่าพากันว่าเห็ดเฒ่าซะ สิได้ล่ะ โอ้ นี่ เห็ดอันนี้ครับนี่ เขาเอิ้นว่าเห็ดผึ้งแดงบ่ ใช่ล่ะ โอ้ หากินเป็นอยู่ตัวนี่ พ่อเอาบัว พ่อเอาผัวอีกอยู่คนนึง นี่ครับ ตาบ่ดีบ่เห็นนะครับนี่ มันเป็นแบบ คือกับใบไม้นะครับนี่ ลักษณะเดียวกันกับใบไม้นะครับนี่ แยกแยะบ่ออกครับ บ่สังเกตนะ ต่อผลไม้มันเหยียบไปเลย
น้อยเกิน
โอ้โห โอ้โห โอ้ นี่นะ
เอาแล้วแม่จะแปะมือ
นะ โอ้ พี่น้อง เห็ดเผิ้งอันนี้ยุบพู้นนะครับ เห็ดละโงกถึงออก
ฝนตกเรื่อยมันก็ออกไปพร้อมกันเลยแหละรอบนี้
ออกไปพร้อมกันเลย เอาเลย
เอาเลย
โอ้ ใช่ครับพี่น้องนี่ ซิมดู
เห็ด เห็ด เห็ด
ตามหาหลักฐานผู้ร้ายกูหาเห็ด
โอ้ พี่น้อง
โอ้ งามขนาด
สองดอก
โอ้ ดอกน้อยๆ พุ้นนะ
กำลังเป็นหัวไม้ขีด
เอาไม่มาเออ
พุ้นนะ พุ้นนะ
อย่าไปแตะมัน คันบ่เอามา
เอาแล้วเนาะ อึดปานนี้
เอาละ เดี๋ยวคนอื่นสิมาหาก่อน โอ้ นี่ครับพี่น้องนี่ โอ้ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ พี่ พี่ พี่อีกนะ
ดอกน้อยเกิน
เป็นหมู่อยู่ครับนี่ เอาเก็บ เก็บครับ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงครับนี่ สะอ่อนมากครับคุณ โอ้ นี่ครับอีก โอ้คุณอีกโอ้ยที่เห็นอยู่ จักดอกเลยฮะ กำมือครับพี่น้องไป บาทเดียว
จับมือซิ ดอกนี้เนาะ
มักจะอยู่ตรงข้างต้นไม้นะครับพี่น้องนี่ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้แหละครับนี่ แต่ว่าข้าได้กินอร่อยอร่อยนะครับนี่ นะครับพี่น้อง หาแม่บ้านครับ น้อง
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดพี่น้อง
นี่มา เธอ
โอ้
เซมันนี่มา
เอาเก็บ โอ้ยครับพี่น้อง นี่นี่นี่
โอ้น้อยเกิน
เอา
เบิ่งบ่ดีบ่เห็น
มาเห็น โอ้ยพี่น้องเบิ่งแล้วจะได้หลายบ่เรียบร้อยครับเข้ากระตา
อายุซอย
มากระตามัน โอ้แบบนี้มันสิพาแกงบ่นี่ มันคือน้อยแท้ เอาครับ โอ้ ไม่ยังกินมันนี่เฮ้ย มันคือเป็นแบบนี้
มาแรง
นี่ครับมันยังน้อยอยู่ครับนี่ จุ่งไว้ครับ มื้ออื่นจะมาเอา ทำอะไรมาเอากับป้าให้ผู้อื่นเอาครับ แบ่งกันกินครับ ไม่ได้เห็นกันโดนแล้วมานี่ นี่ ไปครับพี่น้องเข้ามาหาเห็ดอีกคือเก่า พี่น้องเอ้ยหุย รอดไปนี่ โอ้
มาบ่เนาะ
เอานี่ นี่สะสมไปเลยแป้งมาเบิ่งเนี่ย
เบิ่งหยังตัวนี้
นี่ดิ ฮันน่ะฮันน่ะ เออ
น้อยเกิน
ไปเอามันได้เนาะ
เบิ่งไผว่าเข้ามานี่ฮะ
เพราะนี่ไงใช่
ไผเข้ามานี่
เบิ่งขนาดนี้กระดอกเฮ็ดให้มึง
อันนี้
ฮะ
โอ้โห
เหยียบมาแล้วก็ต้องเอาแล้ว
<laughs> พอได้แกงอยู่เอ้าหัวรุด มันเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่
คันคนบ่มาก่อนมันสิใหญ่อยู่เลยนี่
น้อยแท้น้อยว่ามึง
นี่ครับพี่น้องนี่
โอ้โห
โอ้พี่น้องนี่
ตาดีเบิ่งดูมันสูบแล้วบ่นี่
ยัง
ดีไหม ขนาดนี้บ่
โอ้ครับพี่น้องนี่
พี่แหนงขึ้นมาพี่นะ ตัว
น่ะ
ถ้าเท่าชีจะอ่อนมันว่าพวก
มันห้าฝนวะ
อะไรมันทางเหี่ยวก่อนหั่น
เนาะ
แต่ว่าพวกอะไรเป็นเชื้อมันสิขึ้นอยู่นี่
แล้วก็ต้องได้เอานะครับพี่น้อง ประมาณ2 มื้อ มื้อหนึ่งแป้ง น้องครับมาพออีกหมู่นี่ เฮ้ย เก็บ
มันบ่คือดอก
มือตัวน้อยๆนะ
เก็บไหม ซึ่งอย่างวะ
ฮะ เฮ็ดอีหลีแต่ว่ามันตัดปีกเลย
โอ้ เฮ็ดนี่ก็แซ่บเหมือนกัน
ยัง
หวานเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเลย
นั่นก็แล้วกัน
โมอ่อนซ่อนยังครับอ่อนซ่อนแต่กระต่ายเฮ็ดนี่ครับพี่น้องนะ <laughs> ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ครับ ไปมุ่งหน้าต่อไปครับพี่น้อง มัน <coughs> คนจะบ่ค่อยเห็นนะมันเป็นแมงครับนี่ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่มันครับพี่น้อง มันบอกเป็นหมู่เนาะ
นี่ดอกหนึ่งก็ดอกเดียวเท่านั้น
ใช่ล่ะ โอ้ยดอกใหญ่แบบที่ใคร เอ้า ดีมาจับกล้องเลยว่ะ อยากเท่าละ <coughs> บอกค่อยเป็นหมู่ครับพี่น้องนี่ เฮ็ดอย่างคือน้ำไม้ก็มี โอ้แต่ว่าขาใหญ่อยู่ครับย่ำไปแต่ก๊อดๆดีขนาดเลย พี่น้อง ไปหาต่อไปเรื่อยๆครับ
อืมบ่บอก
ห้ามท้อถอย
อย่างอันนี้
การหาเห็ด <coughs> เห็ดหรอ เห็ดอีก มันบอกเป็นหมู่ครับ ฝนหักกระตกเมื่อคืนนี่ มันออกแบบ เห็ดบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ คือ ฟ้าฝนมันทิ้งช่วงไปเป็นอาทิตย์นะครับ เห็ดก็เลยบ่สมบูรณ์ เพราะว่า ฝนบ่ได้ตกเป็นอาทิตย์แล้วครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับเมื่อเช้านี่มามันเลยเป็นลักษณะที่แบบเห็ด บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด เห็ดที่กินได้ก็จะมี แนวเจาะแนวควัดแนวไงไปสิครับนี่ ตามผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า เห็ดที่กินได้ มีแนวเจาะเอา พี่น้องเห็นอีกแล้ว นี่ สะสมไปครับ สะสมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ให้มันพอแกงพอครับ ไป เดินหน้าต่อไป
อยู่ที่ละดอก
เนาะ เบิ่งเห็ดสีส้มเห็ดสีส้ม เห็ดสีเหลืองครับเห็ดสีเหลือง
มันจะส้ม ผู้ชายนี่ออกสีส้ม
เป็นเหลือง
อร่อยมาก
ๆนะครับอร่อยมากเหมือนกันครับ นี่เห็ดสีส้มสีเหลืองครับพี่น้อง แป๊ะ มาดู มาจับมาให้ เซียนเพิ่นเบิ่ง เห็ดหยังล่ะ เอาขาดเป็นเห็ดดินนี่นะครับ อ้าวเห็ดหยังอีกอันนี้ จักเห็ดหยังพี่น้อง มาหาเห็ด บ่ได้ จื้อเห็ดจักดอกจัก เทื่อ ไปครับพี่น้อง ไปถามเซียนเพิ่น
มิน
ไปหน้า
เฮ็ดปวก
เฮ้ย คิดตัว เขาเฮ็ดป่วนคือออก ใส่หามาดู เฮ้ย ไปจับล้างมือเลย นี่เห็ดปวกกันวะ ดีใจมากผมเคยเห็ดปวกคือสิมาออกงามนี้ โอ้จอมมันคือเห็ดปวกเลยครับ นะครับ เห็ดที่เบื่อน่าจะเบื่อนะครับเพราะว่า พวกผมก็บ่เคย เอาไปกินแต่เพื่อ ป้าปืดไปเลยครับนี่ห้อยพ่อใหญ่มันไป เพิ่นจะข้ามน้ำไปครับ นี่อันนี้ก็กินได้นะครับนี่ บ้านผมจะเอิ้นยอดคอนแคน ไปครับเฮา หาในบ้าน รอดขอนไม้เราจะรอดปลอดภัยนะครับพี่น้อง หมู่ไหน หมู่เฮ็ดหรือหมู่เฮ็ด หมู่เฮ็ดมีสองหมู่นะครับแต่ว่าพอหมู่ใหญ่ ไปครับพี่น้อง ย่างน้ำกัน ย่างน้ำก้นกันลองซองลองซอง นี่จะเป็นร่องรอยพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดด้วยนะครับ โปะโปะเปะไป ผมว่าเฮ็ดลิ้นจืดครับนี่ โอ้โห เห็ดลิ้นจือ มาพอเห็ดอัน แดงๆน้อยๆครับ น้อยครับน้อยแท้น้อยว่า นะครับ เดินทางตัว เหมือนทีมงานเราเห็นเห็ดเพิ่งเข้า ดอกใหญ่ครับพี่น้อง นี่เขาเอิ้นเห็ดเพิ่งเข้าบ่ เอาดู
แล้วก็พึ่งหวาน
หวานเพิ่งเข้า
โอ้แฝะแฝะ
เป็นแฟะเลยครับนี่ตัดตีนออกแล้วก็เข้ากระตาครับพี่น้อง
อร่อยมาก
อร่อยครับท่านว่า
<laughs> อร่อยตลอด
ไปครับ เดินทางต่อ โอ้โหกัน
แม่นบ่
โมเมน
บ่แม่น
เมียน
บ่แม่นบ่แม่น
เมียน
ฮะ
โมเมือกออก
ไข่เห็ดละโงก บ่แม่นนะ
โอ้หากระเป็นไข่วางสองมือคนแล้ว
บ่แม่นนะเดี๋ยวสิ คือแม่นบ่หนุ่ย
เมนมันบ่ถึกฝน ดูมึงดิ โอ้ยไข่เห็ดละโงกเลย
อืมแม่นอยู่ เราบ่กล้ากินดอก
เป็นยัง
จักมัน
มันดอกเดียว มามินคือมาแถวนี้แหละ คือบ่เห็น พี่น้อง โอ้ย มันตรงฝนว่ะ ครับพี่น้องครับ ได้ทำเลยนะครับพี่น้องครับ ฝนตกหากระตกครับมื้ออื่นพุ่นละครับมื้อฮื้อพุ่นละ นี่นะครับพี่น้องประมาณนี้ครับส่งกระตากระตาใหญ่ครับกระตาน้อยครับ ครับพี่น้องบู <laughs> เล็บมือ <laughs> นะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ